พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว โอเคครับ บายครับทุกคนครับไว้เจอกันนะครับ โอเคครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้อยู่ผม Virjinpart Kung นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Area F ทู นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร จริงๆก็น่าจะมีคนส่วนใหญ่เห็นหมดแล้วมั้งสำหรับใครที่เออเป็นคนที่ชอบเล่น Rainbow Six Siege กันนะ เพราะว่าเกมนี้มันคือเรียกได้ว่ามันคือ Rainbow Six Siege ในฉบับมือถือเลยก็ว่าได้ แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น Rainbow Six Siege อยู่แล้ว แล้วก็เลยเห็นว่ามันมีในโทรศัพท์ ก็เลยน่าลองพอไปโหลดมาเล่นก็ถือว่าใช้ได้ เออถึงแม้จะชอบมีเอ่อคนออกจากเกมแบบบ่อยก็เถอะเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดทำเพลงมาเล่นให้ดูกันเลยดีกว่า โอเคมาครับทุกคนตอนนี้เราเข้าเกมมาแล้วผมเองก็เลือกตัวมาแล้วเรียบร้อย นะแต่ละตัวก็จะมีสายอาชีพที่ต่างกันหมดเลยนะครับทุกตัวมีหมด แต่ละตัวมีอาชีพต่างกันอย่างผมตอนนี้ผมเอาเป็นเล่นเป็นเทอร์ไมต์นะครับตัวที่สามารถเออมีจะเขาจะมีเป็นตัวระเบิดของเขาในการแปะกำแพง แต่มันจะสามารถเออระเบิดเพื่อเจาะกำแพงเหล็กเข้าไปได้เรียกเอาเอาจริงๆนะใครเล่น Rainbow Six Siege นี่ไม่ต้องอธิบายเยอะเห็นแต่ละตัวแล้วแบบแม่งอ๋อเลยว่านี่คือตัวอะไร <laughs> แม่ มาเดี๋ยวเรามารอโหลดเกมมันจะแบ่งเป็นสองทีมระหว่างฝ่ายบุกกับฝ่ายรับซึ่งมันจะสลับกันเล่นไปเรื่อยๆนะว่าแพ้ชนะปุ๊บจะสลับเป็นอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ว่าถ้าเกิดฝ่ายไหนถึงชนะได้สามครั้งก่อนก็คือชนะไปเลย
Control the U A V to search for the target location during the preparation phase.
มา เราเป็นฝ่ายบุกนะเราต้องเอาตัวของโดรนเนี่ยเพื่อเข้าไปตรวจหาก่อนว่า ฝ่ายรับเขาตั้งระเบิดไว้อยู่ตรงไหน แสดงว่าอยู่ตรงนี้เมื่อเขาเมื่อกี้เห็นคน
Target location is on the second floor.
Target location found. fifteen seconds until the battle starts.
เฮ้ย โดนยิงโดนแตก
Target location is on the first floor.
ระวังระวัง
ten seconds left.
ซีโฟ มึงเอา ซีโฟ มาแปะโอ้โห
Five seconds left.
เฮ้ยไม่มีใครเห็นนะ เออ เนียน เนียนเนียนเนียน
Protect the target in the battle phase.
จริงๆแล้วโดรนของเราพังไปแล้วก็จริงนะครับแต่ยัง เขาเรียกว่าไงเรายังมีอีกตัวหนึ่งนะเราจะมีมาให้ตัวเริ่มแรกกับตัวที่ติดอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว โถงปฏิบัติการห้องกู้ระเบิดมันอยู่ตรงฝั่งนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะตีเข้าอ้อมหลังไปเลยไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ แต่เกมนี้บอกไว้ก่อนว่าใครมีหูฟังดีๆนี่จะถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เพื่อนจอเข้าไปเลยเหรอ ระวังนะเหมือนข้างล่างกูเห็น เออโอเคพังละ เนี่ยฝั่งเรามันมีคนออกจากเกมไปแล้วหนึ่งคนเนี่ยเนี่ยเลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดมีคนไทยมาเล่นเนี่ยใครสำหรับใครที่ชอบ Rainbow Six Siege นี่แนะนำเลยนะครับ ให้เข้ามาเล่นแล้วก็พยายามอย่าออก
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ออกแบบนี้ โอ้โหดีนะมึงยิงระเบิดมันระเบิดช้า แหม่เอาสกูขนลุกขนพองเลยมึงเอ้ย เฮ้ยใครปาสโมก
The target is under contention. The target is no longer protected.
อืม
Mission completed. All enemies have been eliminated. The target protected.
มาต่อไปเราจะมาเล่นเป็นฝ่ายตั้งรับกัน โอเคมาครับผมเลือกตัวมาแล้วเรียบร้อย
Reinforce the room during the preparation phase.
มาผมปิดฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นฝ่ายรับเราต้องคิดแขนงให้ดีๆนะครับในการวางเหล็กวางกำแพงนู่นนี่นั่น อึ๊บ อึ๊บ อืมผม ไม่คือผมจะวางป้อมปืนทางมุมนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราวางมุมนี้ปุ๊บมันจะเห็นทั้งสองฝั่งเอ้ยเห็นได้หมดเลย หน้าตรงนี้
Fifteen seconds until the battle starts.
อ่าเพื่อนมันปาสายฟ้าแปะแล้ว
Ten seconds left.
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ผมจะวางเป็น บังเกอร์นี้คุมตัวเฮ้ยโดนมาโดนมา
Five target location has been found.
โอเคแตก ฮึบ โอเค ปั๊บนี่เราก็จะตั้งยิงอย่างนี้ผมจะตั้งเป็นมุมนี้ไว้เลยนี่เพราะมันจะเห็นหมด เนี่ยเห็นเพื่อนเราหมอบอยู่ตรงนี้ด้วย เออแต่ตรงนี้มันหมอบไม่ได้เนาะ มีคนยิงกันนับ อ่าเราสามารถออกมาดูกล้องได้อ่าเจอแล้วหนึ่งคน อยู่ตรงนี้ <laughs> มันมันพยายามปาระเบิดเข้าไปอยู่ นั่น หืม หืม เฮ้ย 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 เดี๋ยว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 โดนโดนยิงโดนยิง อ๋อ นึกว่าอะไรยิงนี่แท้ไอ้บอทมันยิงนะครับ ไอ้บอทตัวโดนมันยิงเข้ามา <laughs> เราก็นึกว่าโดนกระสุนปืน แม่งเอาซะกูตกใจเลยมึงเอ้ย เฮ้ย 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 ระวังระวัง เพื่อนเรานี่แม่งก็เข้าไปปิดไม้แบบ ไม่เกรงกลัวกระสุนปืน เลยอะ
The target is under contention.
อ้าว ใครออกไป อะเฮ้ย
The target is no longer protected by the enemy.
อย่ามาหลุดตอนนี้ดิ เออเฮ้ย มันปาลูกเกี้ยงเข้ามา อุ้ยโดน เอา เอา เวนกูถูกแก่ลอย ใครแก่ลอยก็ ฝั่งนู้นมีตัวอะไรมั่งผมยังเองก็ยังไม่รู้นะครับ เราจะบุกเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เดี๋ยวตาย ตอนนี้ทีมเป็นสี่สี่แล้วเหรอ เอาไม่ใช่นี่ว่ากลับมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแม่งไม่ทันมัวแต่หันไปทางอื่น <laughs> อุ้ยโดนยิงเลย เนี่ยหันป้อมไปทางอื่น <laughs> อ่าไอ้เมื่อกี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นความ เออเขาเรียกว่าข้อเสียของตัวนี้เลยนะครับ เวลามันตั้งป้อมก็อย่างที่เห็นนะ มันไปไหนไม่ได้ มันเป็นเป้านิ่งยืนนิ่งๆ แล้วมันเปิดข้างล่างแบบโล่งๆเต็มตัวเลย คือมันกันเฉพาะด้านบนน่ะ ตอนนี้ความหวัง อยู่ที่เพื่อน เดี๋ยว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 เราจะไปดูกล้องให้นะครับ การทำตัวตายให้เป็นประโยชน์คือเราจะมาดูกล้องให้เพื่อน โอ้โหระเบิดแม่งตูมตามตูมตามเลย เอ้า
Mission failed.
เอาเราแพ้ครับรอบนี้
Members have been eliminated.
<laughs> ระเบิดแม่งตูมตามตูมตามเลยเว้ย อ๋อนี่ไง อืม <laughs> เข้าไปแล้วโดนเลย <laughs> double kill ครับ <laughs> ไม่ได้ต่างอะไรจากเราไอเราไม่ทันได้ทำอะไรเลยมันจะตั้งป้อม มูแต่เกาะอยู่กับป้อมแล้วก็โดนยิง เล่นเป็นเดอะเชอร์ไมกันอีกรอบ อืม ดูแลฝั่งนู้นเขาเลือกตัวกันเยอะเนาะ ตอนนี้แต้มเป็นหนึ่งหนึ่งเท่ากันละ โอเคมา โอ้โห แล้วมันเอาหุ่นบอทโดนมาอยู่ซัดด่านฟ้าเลย อ่ะมีคนสอดแนมแล้วจุด C ไม่มี งั้นเราจะไปดู A แล้วกัน เพราะเราอยู่บนไง ไม่มีนะครับ จุด A ว่างเปล่า
Location A has been scouted. Target not found.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ B กับ D แล้วแหละ
fifteen seconds until the battle starts. Target location found.
อ่ะพบแล้ว อยู่ตำแหน่ง D
Ten seconds left.
โอเค กำลังเดินลงไป เอ้ย ไม่ใช่ดิ กำลังเอา บอทเดินลงไป
Target location five seconds left.
มันอยู่ชั้นใต้ดินเลย
Protect the target in the battle phase.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเอา เฮ้ย มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีศัตรูออกมาด้านนอกเหรอ เอ้า เมื่อกี้มีคนออกมาด้านนอกนะครับ โอเค โดนแตกไปละ เพื่อนขึ้นบน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันคุมไม่ค่อยถนัด มาละ มันเห็นเราละ มันน่าจะเข้าชาร์จเรานี่อีกไม่นาน โอ้ ไม่ใช่ อื้อหือ เกือบ <laughs> เกือบ เฮ้ย กูยิงเฉียดหัวไปหมดเลยนะนะ เป็นการบ่งบอกให้เรารู้ว่าถ้าเราเกิดเราเจอศัตรูแบบนี้เราก็จะยิงเฉียดอ้อมหัวเขาไปเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย จริงๆเราจอดตรงนี้ได้เนี่ย จอดไหม เฮ้ย แป๊บนึง ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะ บ้านบึ้ม อุ้ย แม่งเอ้ยสอง แม่ยิงไม่ตายสักตัวกูอะไรของกูเนี้ย เป็นการอาหารที่ซุ่มที่สุดยอดมากนะ แม่งเปิดโล่งเลยกู <laughs> เนี่ยตัวเองยืนโล่งๆเลยอะ อันนี้โง่ไปหน่อย นั่นเป็นศพไปละอ่านั่นไงมีมีกระสุนยิงขู่มา สามต่อสองความหวังอยู่ที่เพื่อนกดดันเพื่อนไว้ เอาโดนรบกวน โดนคลื่นแทรก
The target is under contention.
ใครเข้าอ่ะเอาโดนแฟดเอามึงโดนแฟดเพื่อนเหรอ นั่นนั่นนั่น นั่น
The target is no longer protected.
เอาโดนแฟดอีกดอกมึงเอ้ย
Ten seconds left.
เอ้ยเอ้ย
Five seconds left.
เอ้ย เอ้ย
The target is under contention.
เอ้ย โอ้โหแม่งบุกบุกบุกบามอุ้ย เอาล่วงโดนยิงล่วง ยัง ไงก็แพ้
The target is no longer protected. Your mission...
โอเคมานะครับ
Reinforce the room during the preparation phase.
สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือผมปิดกำแพงเหล็ก ก่อนเลย อืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ได้จะวางบังเกอร์
Target location has been found.
อืม อ่ะเขาพบละ
Fifteen seconds until the battle starts.
ไหนแล้ววะ
Ten seconds left. Five seconds left.
ไม้ อืมมุมนี้นี่แหละ มาแล้วเหรอ ไม่วางไม่ได้ เราต้องระวังโดนเจาะหลังนิดนึง <laughs> มันแปะระเบิดไว้สองลูกเลยตรงประตู มาละมาละ ข้างหลังกูปลอดภัยใช่ไหม ระเบิด โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวนั่นซีโฟใครวะนะ เอ้า กูไม่แทบไม่กล้ากลับไปหยิบเอาปืนมาเลยอะขอทิ้งปืนไว้งั้นก่อนแล้วกัน เอ้าเฮ้ยเพื่อนเก็บให้ดีมาก ฉันว่าอยู่ตรงนู้น จำได้ว่าเมื่อกี้เห็นตีนใครอยู่ตรงฝั่งนี้ด้วยคนหนึ่ง เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เราเป็นฝ่ายรับ มันเจาะเหล็กเข้ามาละ เฮ้ย อิดเค อะไรแดงๆเมื่อกี้ <laughs> มึงปาสโมกตัวเองอะ เข้าหัวเรียบร้อยหนึ่งตัว เหลืออีกตัวเดียว ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวดูกล้องให้ สักพักกูตาย <laughs> เราต้องกล้องตัวบนดี อ่ะ โอเค ไม่เจอ ไม่เห็น ไม่อยู่ เจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ ข้างๆข้างๆด้านข้างนี่เอง เอ้าอันนี้ศพใครวะเนี่ย
Mission completed. All enemies have been eliminated.
อ้าวเพื่อนเก็บให้แล้ว <laughs> อ้าวไม่ใช่มันโดดตายเอง <laughs> เหรอ คืออะไรวะ งับรอบนี้เราก็ชนะไปนะ มารอบต่อไป รอบที่ห้ารอบสุดท้าย โอ เค มากันนะ
Control the U A V to search for the target location during the preparation phase.
ครับผมกลับ มาในรอบสุดท้ายนะ รอบ ศึกตัดสินนะครับ ทั้งสองฝ่ายตอนนี้เป็นสองสองแล้ว ใครถึงสามก่อนก็เท่ากับชนะไปเลย สีไม่พบ เจอแต่กล้อง
Fifteen seconds. Location B has been scouted.
น่าจะอยู่ A แล้วล่ะ
Ten seconds left. Five seconds left. Target location found. Protect the target in the battle phase.
เข้าไปไม่ได้โดน jamming เอ้ย เอาไม่กำลังจะเอาออก ไปละ <laughs> นะครับ บอทเราไปละ มาอยู่ข้างบนชั้น A นู่นเลยเนาะ เข้าทางนี้เลยได้ไหมเฮ้ย เมื่อกี้อะไรใครปาระเบิดอะไรวะ ไม่มีใคร อืม เข้ามาแบบหล่อๆ อ่ะแล้วใครตายวะนะ อ้าว ตายคู่เลย เดี๋ยวเขาอยู่ข้างบนไม่ใช่แล้วเรามาทำอะไรตรงนี้ โอเค กูรู้แล้ว ตอนนี้มันดักอยู่ตรงนี้เลย เอาไงดีวะ จะไปไงวะเนี่ย เป็นงานยิงปืนที่สุดยอดมากนะครับ <laughs> ยิงแบบโหกระสุนนี่แตกปลายกันเป็นกระจุกเลยอะ ยิงไม่เล็งก็อย่างนี้แหละครับ เอาเลย <laughs> สามต่อหนึ่ง ถ้ามึงชนะได้โคตรเทพ หยุดเค เอาแล้วสอง หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย เอาว่ะ เพื่อนเขาเทพนะครับ เขาเทพนะ ไม่เหมือนเรา
Good work.
Good work ระวัง รู้สึกจะมีตัวดักหน้าบันไดอยู่ตัวหนึ่ง เพราะว่าตัวดักหน้าบันไดยังไม่ตายนะครับ แต่เลือดใกล้ตายละ แต่เกมนี้อย่างที่บอกนะครับ กระสุนปืนนะครับ แค่เฉี่ยวโดนตัวได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแบบเจ็บหนักเลยอะ หัวมันทะลุผ่านมาเลยเว้ย หึ บัง บังเกอร์ ระแวงไปหมดอะตอนนี้ ระวังนะกระแพงไฟฟ้า
The target is being protected.
ไม่มี มันจะมีได้ไง ไอ้หารากนั่นมันอยู่ตรงบันได ใช่ปะ
The target is under contention. Ten seconds left. Mission completed.
อ้าว อ่าโดนเก็บไปแล้ว
All enemies have been eliminated. The target is under contention.
อ่า
The target is being protected.
เราเป็นฝ่ายชนะนะครับ โดยการให้เพื่อนแบกก็ นะครับ ก็เนี่ย อย่างที่เห็นละ ระบบตัว gameplay จะเป็นประมาณนี้ นะ ฝีมือผมเล่นกระจอกไปหน่อยต้องขอโทษด้วย อ่า อันนี้ยัง อันนี้คือมันยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ มันเลยทำให้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้อง นั่งปรับสักปิ๊บนึง มันไม่เหมือนกันในคอมที่แบบฟึบฟ้าบฟึบฟ้าบได้เลยไง อันนี้ในโทรศัพท์ผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ผมเป็นคนที่ชอบเล่น Rainbow Six Siege มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว คือชอบชอบชอบเกมนี้มาก คือในเรื่องของความสมจริงแล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ในการที่แบบ อ่ะสมมติว่าเล่นง่ายๆเลย คือเพื่อนในทีมตายหมดเสือกเหลือกูทิ้งไว้คนเดียวศัตรูเหลือสักสามคนเงี้ยกลายเป็นอะไร คือคนในทีมอาจจะไม่ได้กดดันเรา แต่กลายเป็นผมเนี่ยกดดันตัวเองแบบ กดดันแบบสุดๆอ่ะ คือแบบ เฮ้ย ความหวังของทีมอยู่ที่มึงแล้วนะเว้ยเพื่อน มึงตายไม่ได้นะ มึงต้องชนะ นี่คือชิบหายแน่นอนครับสำหรับผม คือกดดันตัวเองแบบหนักมาก เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นนิสัยเหมือนผมก็อย่าไปกดดันตัวเองนะ <laughs> ไม่งั้นมันจะทำให้เราทำอะไรไม่ไม่ค่อยถูก ก็ สำหรับในวันนี้คงเอ่อชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เล่นกระจอกไปหน่อยต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวขอไปทำการฝึกให้ชินกับปุ่มอะไรอีกหลายๆอย่างหน่อยนะยังไม่ค่อยชิน ยังไม่ค่อยถนัดด้วยแหละ <laughs> เกมเกมเกมนี้คนเล่นมันต้องแบบมือไวนิดนึงประสาทรับรู้มันต้องแบบรวดเร็วหูต้องดีแนะนำนะใครมีหูฟังดีเล่นกับเกมนี้ได้นะ มันจะได้ได้ยินเสียงถุงเท้าสำหรับผมเอ่อที่ไม่มีหูฟังตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ทนๆเล่นไปก่อน เพราะว่าอะไรไงเราก็ชอบอยู่แล้ว ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดอ่า Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน บายอ้อใช่อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครอยากเออชวนผมเล่นก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับ <laughs> มีผมเองก็อยากจะได้เพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับกับเกมเกมนี้เพราะผมชอบมาก แต่ก็มาช่วยดูแลแล้วก็แบกผมหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะว่าผมไม่ได้โหดอะไรมาก ก็แต่ก็ไม่ได้อ่อนแอจนขนาดต้องเรียกได้ว่าเล่นไม่เป็นนะ ก็คือก็ไม่ได้เก่ง แต่ก็ไม่ได้กระจอกจนจนเกินไป เรียกแต่เรียกได้ว่าน่าจะเรียกว่ากระจอกน่าจะดีกว่า ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบายครับ